โอ้ยโอ้ยเตะเตะไม่ไป เอ้า อะไรล่ะครับเนี่ย โดนอีกแล้วเรา อุ้นสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับแล้วผมจะอยู่เช่นอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับทาเปจาราอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็นทาเปจาราเทดแต่นี่อีกตัวหนึ่งเนาะเป็นแฟนมัน โอเคเราจะจับมาไว้ผสมพันธุ์นะ เดี๋ยวไว้เวลาที่เลเวลมันดีแล้ว วันนี้จะพาทุกท่านมาจับลิงนะครับผม เออ ลิงกอริลล่า ซึ่งเป็นตัวที่ถ้าไม่มี step จะจับไม่ได้นะ เออทำไมเหรอ คนมี step เท่านั้นถึงจะจับได้นะครับผม พูดสั้นๆเลย อย่างนี้อ่ะ ไม่งั้นโดนกอริลล่าไล่ทุบนะครับผม อือหือ ไอ้นี่แบบ โอ้โห ฝูงหมาหมู่มาก ใครจะไปเอามันร้อนหมาหมู่อย่างนี้นี่ เนี่ยผมเจอละตัวแรกเลย แล้วหนึ่งทำไมเมื่อกี้รู้สึกมันไม่เห็นอีกตัวหนึ่งวะ เอ๊ะจะแปลกๆอืมเราฆ่าหมดกัน อืม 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 อืมเพื่อตัวเล็กๆจ้อยๆนี่ทเปจาราตัวนี้ตีทีเดียวตายหมดนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานี่บอกเลยว่า ไม่ทีเดียวหรอกนะ สำหรับตัวนี้มันก็เอ้ย ไอ้ตุน ความแม่นยำระดับ sniper ยิง หืม ความแม่นยำระดับ sniper สีสีนี่เท่นะ เออสีได้เยอะโอเค ไอ้ได้เตรียมของไปลบ dungeon นะผมแต่ ไม่มีเน็ตเนาะ เออเน็ตหมดพอดี ดูดูเบิร์ดเธอเบิร์ด อย่ายุ่งทำไมเนี่ยเธอ เออ ไม่ใช่ว่าฉันจะ ปัดนี่ทับปลาแล้วครับผม ตอนนี้ผมมีเบอร์รี่ไหมเนี่ยโอเค ไม่เอาดีกว่าผมใช้เป็นเบอร์รี่ม่วนน่าจะดีกว่านะ ถ้าแบบมันรู้ตัวหรืออะไรเงี้ยเตรียมโล่มาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผม นี่สามอันก็พอแล้วเพราะเราจะใช้ยาคูสิบห้าด้วยนะ ครับผม อืมยาคูสิบห้านี่ไง นะครับผมผมจะไม่เปิด มตะด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิด นั่นสินี่ครับผม ให้รู้ไว้ว่าเรามี skill นะครับผม มองมุมนี้มันมองยากเนาะ มันจะใช้เป็น มุมนี้ครับผม เป็นการใส่ที่ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะ โอเคมันมองง่ายกว่า อืม การย่างผมค่อนข้างที่จะโอ้ยตัวมันก้มเก็บ ถอยครับถอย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  ผมต้องไปถือนั่นใช้ เนี่ยครับสเต็ปง่ายๆครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะไหนไหนไหน เข้าไปดูเข้าไปดูไหมไม่ได้เข้าไปดูหรอกโอ้ย จะมาสักตัวผม มีกี่ตัวเนี่ยเลเวลได้ไหมเนี่ยขอดูเลเวลหน่อยครับผม ท่านผู้นำของเราครับผม อือเลเวลห้าสิบโอยูโอยู ก็พอได้ครับผมเลเวลห้าสิบผมไปที่ผมไม่เจอตัวเลเวลร้อยร้อย น้อยนะครับผมน้อยกว่าจะเจอ สวัสดีดอน โอ้ย ไม่ค่อยสบาย เราหิวระหว่างหิวเราต้องฟาร์มก่อนรอครับผม อืมกะหรี่วิมัต คิดเป็นตัวละครที่ไวที่สุดในเกมจะโหดเหรอคะ เออ ไอเด็ดแป้นเอ้ย อืมครับเราต้องไปเช็ดบนหน้าหน่อยเผื่อมันเดินไปทางนี้ทางไหน อืมทางนี้ปลอดภัยดีครับผม ชู อืม อืม เนี่ย ถึดเกิน อ่ะมันเลือกออกมาทำไม เราไม่ทราบแบบนี้เลยเหรอ เก็บไปเก็บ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  ความแม่นยำระดับพระเจ้าสไนเปอร์ ธนูฮอตอายยิน ว้าว อืม ใช้ความเป็นฮอตอายตอนนี้นะครับผม อืม ผมกะไว้แล้วมันน่าจะประมาณนี้แหละยิน ถูกดีเหรอแล้วไกลไป นี่ กูไม่ได้มาฆ่ามึงด้วยด้วย เฮ้ยเป็นแบบนี้นี่ทำคลิปฆ่ามันเลยไหมนี่ ปิ้ว กระโดดงงๆนะ ถ้ารู้ว่ามันติดจะกระโดดอีก โดนยิงตายเลยเป็นไงล่ะ สมเพชดีป่ะล่ะไหนย่อหน่อย เออแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นความสามารถเห็น อันนี้ของเราโอ้ยยังไม่หิวครับผม นี่ว่าโล่เราเอามาใช้ทำอะไรเนาะ เดี๋ยวคนอื่นจะไม่เห็น อืม อืมร้อนให้กินอะไรอืม ติดตามชีวิตมันครับผม อืม จิ้มตูดจิ้มตูดเอ้ามันไม่รู้ตัวครับถ้าเรานั่น เนี่ยขนาดจิ้มตูดมันยังไม่รู้ตัวเลย โอเคอ่ะจะอยู่ใกล้ๆหมดนะ อืมนี่ครับนี่ครับถ้าเรานี้มันจะเป็นแบบนี้นะ เข้าใจไหม เพื่อให้แบบเพื่อสร้างความปลอดภัยกับตัวเองนะผม จะได้ไม่ต้องสวนให้มันด้วย อืมฝึกนวมให้ลูกนั่นเองครับผม ฝึกฝึกให้ลูกเป็นมวยเออ เฮ้ยนม พี่จะมาห้าวหรือพี่ อือ ว่ามันจะหายโกรธนะแป๊บหนึ่งนะ เยอะเยอะเยอะโอ้โห ประเด็น ฉันข้ามบักบี้ไปเหรอ เดี๋ยวเผื่อมันหายโกรธละ อือหือ นี่ครับอือหือท่าการโล่เท่มาก อือหือ อือหือปฏิบัติการการโล่พิชัด อ่านี่ครับอือหือปฏิบัติการการโล่เลย การโล่แล้วจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยบุรีบุรีบุรี รีบหมด ไม่ได้อีก มาเร็วมาเร็วบุรีบุรีโอ้ยบุรีสีอื่นก่อนก็ได้ อืม อืมได้มันมาแล้วครับผม นี่แหละครับวิธีจับอีกแบบง่ายๆไม่อยากจะคุยอะเนาะ อืมไทยเป็นตัน มาฟาร์มเบอรี่ได้ครับลิ้นจะไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มดีครับผม บอกเลย แล้วขึ้นจะเป็นการจับผมโยนแบบนี้ ข้อดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไว้ใช้โยน โยนข้ามอะไรสักอย่างนะ ไหนไหนตอนโยน พ่อไปให้ถึงฝั่งนู้นสิลูก ไปเร็ว ชุบไปวิวโอ้โอ้ โลดพ่อไปไม่ถึงโลด แถมพ่อยังเจ็บอีกโลด เพิ่มเลือด ไหน อือหือ แบบมันนี่มันสามารถทำอะไรได้อีกเดี๋ยวนี้นะใช่มันใส่หมวกได้ครับผม ไม่ ผมเป็นหน่วยสว่านไปแล้ว อือหือหมวดนี้ไม่เท่ครับผม หมวดราชานอนหมาป่าก็เอาไปแล้วใช่ไหม อืมกดผิด อืม อ่าหยดแล้วอันไหนครับอันนี้แหละ นี่บอกเลยว่าเท่ หรือเปล่านะ
กรุณา เก็บ ขวดนมขวดน้ำขวดอะไรให้เรียบร้อย กรุณา
นี่ขอดูหน้าหน่อยลูกอื้อ
กรุณาเก็บเศษขนมสด
อินเดียแดงนั่นเองนะครับผม
อย่าให้แม่ต้อง
อือหือ นี่เป็นหมาป่านะ
พับพุบพับ เด็ดขาด
อันนี้ต้องเป็น
ใครมาเล่นอะไรอะไรครูปะเนี่ย
เสือ นี่ทุบ ทุบไปให้หมด ลากลงไปจานโยนโยนใส่
ทำไหนไม่ได้ดูเก็บของ
เออ โอ้ไม่ได้
ตืดตืดตืดเร็วๆด่วนจี
ลาดลงจะเป็นการทำอะไรอีกไม่มี
โทรศัพท์
อันนี้
ไปสูดอากาศ
ไม่มีครับผม
กิน
โอเคช่างมันเถอะ นะครับผมผมจะไปทำอะไรอย่างอื่นหน่อยนะ
ออกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอก
ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ยากมากมายนะครับผม อืม โยนไป ไปทุบ ทุบวันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ ครับผม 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 โอเควันนี้ไม่ได้กะว่าจะทำอะไรนะครับผม เออทุบ ไปที ไม่สามารถใช้อาวุธบนตัวเรียนมันได้นะผมว่า จะไม่เรียกว่าบนตัวแล้วนะครับบนคอนะครับผม อืม อืม นะครับผมงั้นวันนี้แค่นี้แล้วกันนะบายครับ โอเคครับผมในระหว่างที่ผมเนี่ยเดินมาอยู่ในเนี่ย ผมไปเจออัลฟาแรปเตอร์เว้ยนู่นนะ สียันแจ่มอยากได้เป็นสัตว์เลี้ยงมาแต่เราไม่สามารถจับมันได้ ผมเลยว่าจะให้ลินไปฆ่ามันและลินตอนนี้ก็ยัน แบบเดิมๆอยู่เนาะเออ คิดว่าไม่น่าจะสู้มันไหว แบบเราต้องอัพอะไรก่อนครับผม ถึงจะจัดมันได้ ไว้จะเอาลินไปตบอัลฟาแรปเตอร์นะครับผม คอยดูคอยดู เราเลือกไปที่สอนมือพอแล้ว damage ครับผม อัดไปเลย skill แห่งการเลี้ยวเลือดดูเจ้าอัลฟา แกไปไล่ฆ่าคน ไม่เลือดหน้า ฮะ นึกว่าคลิปจะได้จบแล้วอุตส่าห์พูดจบไปแล้วเชียว มาเจออะไรแบบนี้ไงมันต้องโชว์โหนะครับผม แล้วไงสัตว์เลี้ยงผมอะมันจะต้องมีสิทธิ์มันๆซะ บ้านที่บ้านคลิปอัดไม่มีแต่คลิปนี้มีแล้วเว้ย เออ คลิปที่แล้วที่ไปจับอาเจนอะ ก็ไปสู้กับกีก้าใช่ไหมล่ะเออเป็นศึกมันมันนี่วิ่งไปเลยครับผม กลัวอะไรเออตัวอะไรโอ้โห ดีทีละเท่านี้ไหวปะ ไม่รู้รู้แต่ว่าลุยครับผม มาอันฟ้าครับเลือดมือหนึ่ง มา มาดิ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 ไม่ได้แตะไม่ได้แตะบอลเลย อืออืออือโอ้ยโอ้ย แล้วจะตีเราแรงเหมือนกันเนี่ยอ๋อ ได้แค่นี้เหรออือนอนนะผม อันฟ้าถึงจะหลับเลย อ้าวอันฟาแรปเตอร์ แพ้แค่เลเวลสี่ร้อยนะครับผม โอ้โหถ้าเลเวลยังไม่ถ้าเลเวลตันนี่จะโหดนะเนี่ย เอาของมาก่อนเพราะของในอันฟานี่ต้องมีของดีอยู่เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ตลกกะลาครับผม บอกเลย แต่เจ้านี่นี่ ข้าจะเป็น โหดแล้วนะ ตัวอันฟาแรปเตอร์แป๊บเดียวเอง เห็นนะบินได้อ๋อปอบบินไว้เหรอ โอ้ยเนี่ยผมเจอลินจิ๋วด้วย ลินจิ๋วลินจิ๋วนี่มันชอบกินไข่ของโดโด้นะครับผม ไม่ใช่ไข่สิเออกิบเบิล เอ้า เจอก่อนโดยบังเอิญดิอืม เออ มาก่อนตัวอะไร กะหรี่วิมัดนะครับผมอยู่แถวนี้เลย ถ้าใครว่าได้เล่นโปรนี่บอกเลยว่าต้องรู้จักตามหาก่อนนะครับผมเพราะก่อนนี้จะทำให้รีวิวเราเพิ่มขึ้นได้เยอะมากนะครับผม ทั้งคนทั้งสัตว์ที่ขี่มาเลยล่ะ ถ้าไปจาราจะไม่ได้เอามาเนี่ย อืมวานนี้เดี๋ยวจะได้ทำคลิปจับมันอยู่เหมือนกันนะครับผม อือ อือ โอเคสุดยอดมากนะครับผม ก็ เนาะ มันก็แค่แรปเตอร์เออ จะเจอแบบอัลฟาคาโน่อะไรพวกเนี้ยเออ ทำไมไม่เห็นเจอแบบอัลฟาคาโน่เลยแบบเขาว่านะฮะ อย่าเจออย่าตบอัลฟาคาโน่เออ เพราะไอตัวเนี้ยเป็น ไดโนเสาร์ขนาดปานกลางเท่ากับคาโน่นะครับผม เฮ้ยเล็บยาวอ่ะ อันนี้ก็แค่สี่ร้อยเอง ไปไม่ได้เล็บยาวที่ค่อนข้างจะกินนะ แต่ว่าไม่น่าจะโหดเท่าอัลฟาแรปเตอร์หรอกมั้ง เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะให้ตบโอ้ย ไม่ได้เปิดมาตัดไม่ไม่ได้เปิดนะ เลือดสองหมื่นนี่ถึดเกิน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  อือโอ้โหทานนู้นแบบสแกนโนเนียมาก กระโดดได้ไหม ไม่ได้โอ้โห อภิมหาแรปเตอร์เลยนั่นน่ะฟูนสลาตัน โอ้โห ดุมาก อือหือ ฟูนอะไรวะเนี่ยโอ้โหแรปเตอร์แรปเตอร์ล้านตัวผม ลุมลุมแป๊บเดียว แป๊บเดียวตายอ่ะ What อือหือ ฟูนอภิมหาแรปเตอร์ล้านตัวนั่นเองนะครับผม เรียกชื่อฟูนนะ เรียกแต่ชื่อฟูนเขาหมดคำว่าจะเป็นมหาแรปเตอร์เลยเออ อุตส่าห์ได้รับ ปริญญาบัตรว่าเป็นแรปเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด ลงไปนอนให้หมดเลย เออ เนาะก็จะไปประจับได้นิดหน่อยครับผมแต่ได้มาเล่นอีกเฉย แต่นึกว่าอัลฟามันจะโหดแบบว่าเป็นศึกมันๆอ่ะเออ โอ้โหคอมบี้ปิวไปไกลมาก โอ้ยกดผิด นี่ทุบ ปัด ทุบอือหือแบะครับผมแบะ มาเรียนยันแบนอ่ะเออ อย่าเจอกิก้าไททันอ่ะทำไมเหรอ แถวนี้มีตัวอะไรไหมเนี่ยอืม ขี้แป๊บ เล็บยาวอีกแล้ว บอกเลยว่าตั้งแต่เล่นเก็บอาร์ตมานี่ผมโดนฆ่ามาหลายตัวมากครับผม หลายตัวมากที่มันแบบไล่ฆ่าผมนะ แรปเตอร์ผมก็เคยโดนแรปเตอร์ฆ่ามาแล้วใครๆก็เคยเป็นเนาะ มันจะโดดตะครุบครับผมมันจะรุมตีอ่ะเลยตาย นี่พาราซอก็เคยโดนฆ่านะดูรุนดัน ตอนนั้นก็โดนพาราซอฆ่าตายครับผม ไอ้ไอ้เซิร์ฟนู้นผมก็ไม่ค่อยได้โดนดันเนาะลงไปแบบไม่รู้สิมันชอบตายหรือไม่อยากลง นี่ นี่ตายครับผม ทุบพอดีอ่ะเออ ดูพี่มันแม่นยำอือหือ อือบิว บิวไปไกลมาก อู้มพอสแลมครับนอน นี่ครับพาราเตอร์ไปเวลาตายไปจะแบบมันชอบนอนนะ เออจะนอนแบบนี้แหละครับผม ก็มันก็สมควรอยู่เพราะเราทุบแบบนั้นเนาะ อือหือ หวัดดี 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 หวัดดีแตกเนินไปแล้ว อุ้ยกัดโดนกูอีกโอ้กดผิด อือหือเอา ตีลังกาเลย ม้วนเลยเหรอ เออยันเฟียถึงกับม้วน เพี้ยนฉันไปเลย เออ เราลองดูแบบว่า พิว โดนไหม ไม่โดนไม่โดนด้วยอือหือ ก็ไม่มาระดับพระเจ้าฉันหายไปไหนเนี่ย หรือว่าเป็นหน้าจอแบบนี้วะผมเลยเล่นไม่ค่อยกิน โอ้โหโดนด้วย ไอ้หน้าจอแบบนี้จะยิงง่ายกว่ามากครับผม บอกเลย มันมองง่าย เพราะมันโดนดิโลลุมฆ่าตายชัวร์ถ้าไปไปยิงมันนะ จะมันจะเป็นเหมือนที่ผมคิดไหมว่ามันจะโดนดิโลลุมฆ่า เพราะเรายิงมันแค่นัดเดียวนั่นไงผมว่าละ พี่ลินโกโก้มาเร็ว อืมอันนี้ผมยังไม่ได้รับอ๋อเจทีเรสครับผม เขาคือยันชาเห็น นามสกุลปามี่ อุ้ยติดศพทุบขาศพนั่นแหละ มันมีคำว่าติดครับอือ ระดับผมเนี่ยไม่เคยมีคำว่าติด ไม่ โอ้โอ้โอ้ เรียกว่าใช้ได้เรียกว่าใช้ได้ ใครตัวนี้กัน จนเจอรุ่นซ้อนแล้วล่ะไอ้นี่นะอือ อือตาย อ๋อ อ๋อเห็นไหม นี่มองข้างหน้าครับผม โอ้หมดแต่เลยว่ะเออ นี่ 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 นี่ครับผม จัดเลยดิเออ กลัวอะไรกลัวอะไรอึชอึชอึช ทุบหัว ใครกลัวเหรอให้รับเตอร์เอ้ยรับเตอร์ที่ไหน ที่เลสีนี่ครับหัวแบะครับผม ที่จริงถ้าจะให้มันตายดีมันจะต้องนอนตายเนาะ อ้าวมันกลัวเลย มันสัมผัสถึงอันตรายของอะไรเนี่ย ความสามารถของเธอคือสัมผัสอันตรายเหรอรีวูเหรอมันตายแล้วยังอันตรายได้อีกเว้ย เออเดินใส่หมายถึงเรา อะไรช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อืมตาย ที่เพื่อนต้องตายไปสำหรับม้านี่เอ๊ะไม่ใช่ม้า ลินเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับผม แต่ภาคเพื่อนมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เลย อืมแถวนี้ไม่ค่อยมีตัวเลบูนนะแต่มาโอ้โห บอยแบนด์ นี่ แล้วแบบมันค่อนข้างไกลนะครับดูไอ้นู่นดิ ไหลลื่นมากครับผม อือหือ ไม่รู้เลยว่ามันจะไหลไปไหน ทำภารกิจฆ่ากีก้านี่ค่อนข้างที่เป็นภารกิจที่ ยากเนาะสำหรับคนไม่โปรแต่สำหรับผมนี่มัน ปักกล้วยเข้าป่าเนาะ เออ อืมว่ายน้ำเล่นครับผม โจมตีในน้ำอยู่ไม่รู้เหมือนกับมันทุบในน้ำได้ไงนะ วิ่งต่อครับผม อืมวิ่งมาเพื่อน อืมแถวนี้ว่า เกือบผิดจุด หืม นึกว่าอะไรครับ เขาสี่เหลี่ยมตรงนั้นต้องไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับผม ไม่เจอตัวอะไรเลยเหรอ อืมทุบ ทุบขนาดได้ ทุบหน้าโดนขนาดเว้ย เออ นี่แบนครับผม นี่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  นี่ นี่ มาดิ มาดิมาดิ ทุบหน้าหันไปทุบตัว ใครอยากหน้าหันอีกบ้าง หน้าหันใครอยากหน้าหัน นี่ โดนหน้าหันไปก่อน อือแบนตัวผมนี่ขนาดเลเวลยังไม่เยอะนะเนี่ย เออหน่วยกินซ่าแล้วผม ตายแล้ว เนี่ยจะได้ปิดแมนปออ่ะ จีนหาไม่เจอนะผม โคตรแย่อะ ฮะ เนี่ยไม่เจอก่อนไม่เจอเจอผม อืมหาไม่เจอนะปิดแมนปอ จะไปคราฟซะหน่อยต้องหาไม่เจออีก มดลอยค่ะอากาศอีก นี่ ดูจะตีจะดินไกลเหลือเกิน อืมคอยาวอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้ว มีแค่ศพมีแค่ศพ อืมเจ็ดร้อยแล้วทีเดียวตาย ใส่ damage นะครับผม อืม โอ้โห ดิ้นมาที่นี่เลยละ อืม เขาได้มีแมนปอนเหรอ คำถามแมนปอนมีตรงนี้ได้ไงเนี่ย ปกติมันจะอยู่แถวๆภูเขาเนาะครับผม แถวนี้ที่ไม่ได้มีความเป็นภูเขาเลยที่นึงนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเนาะ โอเค อันนี้ซะที่แค่มาว่าจะตบ Alpha Raptor ครับผม แต่สุดท้าย Alpha Raptor มันได้แค่ bot ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยเนาะว่ามันเป็น bot ขนาดนี้เลยเหรอ นะครับผม งั้นอันนี้ผมขอจบแบบจริงๆแล้วนะครับผมตอนที่ผมได้ลูดลินของผม จะมาเออโอ้โหนมรูดใหญ่มาก ลุยนะครับผม สุดยอดมนุษย์พิชิตลิน เดี๋ยวนี้ต้นแคปนิดนึง